เวลาฝึกลูกจะมีความล้มเหลวหรือเฟลในเรื่องของลูกไม่ทำตามก็เพราะว่าเวลาอยู่กับลูกนะคะอย่าใช้คำว่าฝึกถึงเวลาแล้วมาฝึกอย่าใช้คำว่าเรียนถึงเวลาแล้วมาเรียนนะคะ คอยสังเกตลูกนะคะว่าความพร้อมของลูกมีไหมนะคะอย่างแม่โก้เวลาจะให้ลูกมาทำการบ้านแม่โก้จะไม่ใช้คำว่าการบ้านมิกกี้ มาเขียนกุ๋งกิ่งกันเถอะ คือกรณีเนี้ยลูกชอบเขียนแต่ถ้าเด็กชอบเล่นก็บอกว่า เรามาเล่นกันเถอะคือชวนเข้าโหมดก่อนนะคะสมมุติว่าการเรียนมันอยู่บนโต๊ะ activity อยู่บนโต๊ะเด็กฉลาดค่ะพอเราเรียกมาบนโต๊ะเนี่ยรู้แล้วว่าเขาจะเข้าโหมดนะคะก็มาข้างๆโต๊ะก่อนใกล้ๆโต๊ะก่อน คือคล้ายๆว่าชักนำด้วยการเล่นนะคะยั่วให้อยากแม่โก้จะใช้ลักษณะการยั่วให้อยากมาหาเราอยากมาใกล้ๆเรานะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะก็เป็นเทคนิคนะคะ
อืม
ที่จะดึงลูกหรือว่าเข้าหาลูกก่อนเรื่องสอนได้หรือไม่ได้เอาพุตตรงไหนเดี๋ยวมันจะตามมาเองเป็นกันว่าให้ลูกเข้าใจว่าเราเป็นพวกเดียวกับเขาก่อนให้เขาอยากเล่นกับเขาก่อนนะคะและก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าเราอย่าสวมบทบาทความเป็นครูนะคะเพราะว่าเขามีครูคนเดียวเขาก็พอและมีครูอยู่ที่คนเดียวอยู่ที่โรงเรียนคนเดียวก็พอแล้วเขาไม่อยากมีครูที่บ้านหรอกค่ะนะคะเราก็คือใช้คำว่าเป็นโค้ชดีกว่านะคะคอยให้คำช่วยเหลือนะคะคอยให้คำปรึกษานะคะ
อืม